สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองห้าหกห้า ให้กับคนเจ็ดวันเกิดนะคะ <coughs> เสียงไม่ค่อยดีนะไม่สบายอยู่อะค่ะ ก็ถ้ามันมีไอมีกระแอมอะไรอย่างเงี้ยก็ติดขัดประการใดต้องขอทานโทษด้วยนะ มันอาจจะดูไม่สุภาพแต่ว่า ก็ไม่อยากเวฟ <coughs> คลิปไป เพราะว่า <coughs> บางคนรอ ดูนะฮะ ก็อยากจะมาทำให้นะฮะ ต้องขออนุญาตไอกับแอมนิดนึงนะฮะ หากหากไม่สุภาพก็ ขอประทานโทษด้วยนะคะ อ่ามาเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ค่ะสามใบ อ่าคนวันอาทิตย์มาด้วย Tower นะคะ มาด้วย หกไม้เท้านะคะ แล้วก็มาด้วย Queen ไม้เท้านะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ เจ้าชะตาได้ Tower วันนี้นะคะ มักเจอเรื่องปุบปับฉับพลันนะคะ หรือเรื่องที่ทำให้ตกอกตกใจนะคะนะก็ต้องระวังเรื่องของการขับรถรายวดยานพาหนะนะคะนะ ด้วยนะคะ คือต้องมีสติแหละ เพราะว่าถ้าตัวเองได้ Tower เนี่ยนะคะ มันจะมีเรื่องของความปุบปับฉับพลันใดๆเกิดขึ้นกับคุณได้ คุณก็ต้องตั้งสตินะคะ รับมันนะคะทั้งทางในทางเชิงลบและเชิงบวกนะคะ แต่ทีนี้มันมาคู่กับตัว <coughs> คู่กับตัวที่เป็นหกไม้เท้านะคะมันอาจหมายถึงคุณเนี่ยอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบปุบปับฉับพลันก็เป็นได้นะคะ หรืออาจจะได้ยวดยานพาหนะใหม่ๆแบบปุบปันปุบปุบปับฉับพลันก็เป็นได้นะคะนะ หรือว่าถ้าที่ผ่านมานะคะ ใครมีเรื่องแย่ๆนะคะ มันก็จะเปลี่ยนนะคะ จากร้ายกลายดีนะคะ ถ้าที่ผ่านมานะ อย่างเมื่อวานนี้เมื่อวันก่อนหรือที่ผ่านมาเนี่ยคุณแบบว่า มีเรื่องตกอกตกใจปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นแล้ววันนี้มันก็เหมือนจะมาซอฟคุณมาอ่าปลอบประโลมคุณด้วยเรื่องดีๆนะคะนะเพราะว่ามันมีหกไม้เท้าเข้ามานะคะ มันก็จะมีความสะดวกสบายหรือว่าความยืดหยุ่นให้กับคุณมากขึ้นนะคะนะอาจจะมีการได้รับรางวัลนะคะ หรือการได้อวยยศต่างๆนะคะนะเกิดขึ้นกับคุณได้คือดีขึ้นนะคะนะคะ แล้วก็ ยังมีผู้ใหญ่คอยให้ความเอ็นดูเมตตาหรือสนับสนุนคุณอยู่ ในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะคะอ่าขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ อ่าเขาบอกว่า <coughs> สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปเนี่ยมันไม่เสียหายหรอกนะคะ มันไม่ไปไหนเดี๋ยวมันก็ได้กลับคืนนะคะนะเพราะฉะนั้นทำไปเถอะเนาะมาถูกทางแล้วนะคะตามนั้นเลยคือเขาบอกว่าใครรออะไรอยู่ก็ตั้งยังคงต้องรออีกสักหน่อยนะนะคะต่อไปคนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์มีหนึ่งเหรียญนะคะอ่าไม่ใช่หนึ่งเหรียญค่ะเด็กถือเหรียญอ่า เม็ดหนึ่งไม้เท้านะคะและเมจิเชียนนะคะไพ่วันจันทร์ดีนะคะดีพลิกเลยนะอ่า <coughs> เขาบอกว่าคนวันจันทร์นะคะคนวันจันทร์เนี่ยอ่าหนึ่งเด็กถือเหรียญมาให้อย่างนี้ก็มีเงินมีทองมีโชคมีลาภนะคะหรือเจ้าชะตาอาจมักเป็นแบบนี้ก็ได้ตอนนี้มีสตังค์แต่ขี้เหนียวนะคะไม่ค่อยอยากซื้ออยากจ่ายอยากจะเก็บสตังค์อย่างเดียวนะคะก็เป็นเรื่องดีนะฮะนะเขาบอกว่ามีหนึ่งไม้เท้าอีกอาจจะมีเรื่องของความโชคลาภข่าวดีหรือความมั่นคงใหม่ๆนะคะเข้ามาให้คุณนะคะนะมีเมจิกเชียนอย่างนี้คุณจะได้พบเจอบริวารนะคะที่เก่งกาจนะคะหรือว่าอ่า เรียกว่าอะไรมีออร่านะมีพลังแห่งความศรัทธานะคะดูและน่าเชื่อถืออาจได้พบเจอคนเหล่านี้นะคะหรืออีกในหนึ่งตัวคุณเองนั่นแหละนะที่สามารถทำอะไรก็สำเร็จไปหมดนะคะนะคนนับหน้าถือตาให้ความช่วยหรือให้ความเชื่อถือคุณนะคะนะ ตามนั้นเลยนะฮะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ <coughs> อ่ามี The Star อีกมันจะเกิดความสำเร็จใดๆจากสองมือคุณสักอย่างหนึ่งนะนะคะนะทำงานทำการหรือว่าทำอะไรด้วยตัวเองเนี่ยดีหมดค่ะนะคะมันจะนำมาซึ่ง ชื่อเสียงเกียรติยศนะคะนะโชคลาภและข่าวดีนะคะตามนั้นเลยต่อไป <coughs> วันอังคารนะฮะ <coughs> วันอังคารมีเด็กถือไม้เท้านะคะมีห้าไม้เท้านะคะ และสี่ดาบ คนวันอังคารนะเขาบอกว่าตอนนี้คุณนะเฝ้ารออะไรบางอย่างอยู่นะคะนะรอสัญญาณหรือรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่แต่มันยังไม่ได้นะยังไม่ได้คำตอบนะคะเพราะว่าต้องรออยู่ก่อนถ้ายืนเกาะไม้คุณยังมีความมั่นคงในการรอแล้วก็ อ่าเรียกว่าโฟกัสกับมันนะคะหรือในหนึ่งเรื่องการงานเนี่ยตอนนี้คุณกรำงานมากเลยนะคะคุณรู้สึกว่าคุณใจจดจ่ออยู่กับงานมากนะคะซึ่งมันก็เป็นผลดีเพราะคนในองค์กรเขาก็จะมองว่าคุณเนี่ยเลิศนะคะนะทำงานดีนะคะไว้ใจได้นะคะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นอ่า บุคลากรที่มีคุณภาพนะคะอ่ามีห้าไม้เท้าต้องระวังเรื่องของความยุ่งยากวุ่นวายในวันนี้นะคะนะทั้งที่เกิดจากคนและทั้งที่เกิดจากอุปสรรค อื่นๆก็เป็นได้นะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาจากคนนะคะนะหรือถ้าไม่ใช่คนก็เป็นอุปสรรคอื่นๆทั่วไปมันอาจจะไม่ราบรื่นไม่ flow ไม่ smooth สักเท่าไหร่นะฮะมันอาจจะมีเข้ามาเหมือน challenge นะนะนะคะนะแต่ก็ต้องระวังไปถึงเรื่องของความขัดแย้งต่างๆกับผู้คนเพราะฉะนั้นหลีกหนีผู้คนวันนี้ไปดีที่สุดนะคะ <coughs> นะฮะ ทานโทษนะฮะแล้วก็มีสี่ดาบต้องระวังเรื่องของสุขภาพด้วยคุณขานะสุขภาพอาจนอนนิ่งนอนแน่นะคะหรืออาจจะล้มหมอนนอนเสื่อเล็กๆน้อยๆนะคะบางคน admit เบาๆนะคะ ไปให้น้ำเกลือนะคะไปพบแพทย์นะคะไปรับยานะคะไปตรวจสุขภาพได้ไหมได้หมดนะคะหรือบางคนได้ take holiday vacation ก็ได้ด้วยนะคะแต่ทีนี้ว่ามันอาจจะมีเรื่องของความยุ่งยากเข้ามาอย่างนี้ก็อาจจะไม่ใช่ holiday vacation แต่อย่างใดแล้ว <laughs> อาจจะเป็นเรื่องของความสุขภาพไม่ดีนะคะหรือว่าใครไป take holiday นี่ก็น่าจะ มีความยุ่งยากวุ่นวายเกิดขึ้นบ้างนะคะ challenge เข้ามาอะไรอย่างนี้นะคะอ่าขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ อ่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเร็วๆนี้ อ่า ในวันนี้แหละนะ มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าคุณอาจจะได้พบเจออะไรที่มัน เคยเจอนะคะ ภาพเหมือนเดจาวูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ หรือว่าเจอคนที่เคยเจอนะคะ อะไรอย่างเงี้ย ได้เหมือนกับเหตุการณ์บางอย่างมันย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะคะ ตามนั้นเลย <coughs> ต่อไปคนวันพุธนะคะ คนวันพุธมีแมจิเชียนนะคะ มี อัศวินดาบ มีเดทนะ อ่ะ เขาบอกคนวันพุธนะวันนี้นะคะ ขับขี่ยวดยานพาหนะต้องระวังนะ แต่ว่าเจ้าชะตาเนี่ยสวยหล่อเก่งวันนี้ออร่าปังนะคะ นะผู้คนชื่นชมคุณนะคะ คุณทำอะไรจะสำเร็จได้โดยง่ายโดยดีนะคะ แต่ต้องระวังเรื่องของ อ่า อุบัติเหตุหรือความเร็วด้วยนะคะ ขับรถขับรา วันนี้อย่าทำอะไรเร็วๆ คิดเร็ว ตัดสินใจเร็ว พูดเร็วนะคะ ต้องช้าลง ช้าลง ช้าลงนะคะ วันนี้ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ไม่เกิดขึ้นกับตัวคุณอาจเกิดขึ้นกับคนอื่นๆนะคะ บริวารนะคะ หรือว่าได้ข่าวคนเจ็บคนจากคนป่วยนะคะ หรือไปเยี่ยมคน หรือว่าไปพบแพทย์นะคะ หรือว่าไปโรงพยาบาลได้หมดนะนะคะ วันนี้นะ อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานขาวดำงานศพใดๆนะคะ อาจจะไปงานศพก็ได้นะคะนะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะ หรือระวังสุขภาพตัวเรานะคะนะ ระวังเรื่องของอุบัติเหตุ หรือว่ายวดยานพาหนะเสียหายด้วยนะคะอ่ะแต่ว่าเจ้าชะตามีเมจิกเชียนมันก็แข็งอยู่นะคะ ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับตัวคุณอ่ะขอไพ่ทักพิเศษ <coughs> มีคิงคัพอย่างนี้นะคะ คุณก็มีคนคอยให้กำลังใจคอย support ที่ดีนะคะนะตามนั้นเลยนะคะ มีผู้ใหญ่ให้ความเมตตา นะคะ ต่อไป <coughs> คนวันพฤหัสนะคะพฤหัสมาด้วยเก้าถ้วย ตามด้วยสี่ไม้เท้านะคะ และสุดท้ายเป็นพระสังฆราชนะคะอ่าเขาบอกว่า คนวันพฤหัสวันนี้อุดมสมบูรณ์ดีทุกอย่างเลยค่ะนะบ้านช่องห้องหอบริวารดีหมดนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือว่ามีผู้ใหญ่ให้ความเมตตานะคะ เรื่องของหน้าที่การงานดีปังนะคะ มีความมั่นคงยั่งยืนอาหารการกินอร่อยอร่อยนะคะ มีรับปากนะคะ ระวังน้ำหนักตัวเพิ่มนิดหนึ่งนะคะอ่าบางคนอาจตั้งครรภ์นะคะ ใครเพิ่งแต่งงานอาจปุ๊บปั๊บรับโชคได้นะคะอ่าขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ อ่าเขาบอกว่าวันนี้ <coughs> อ่ะ วันนี้เป็นวันดีก็จริงของคุณนะ แต่อาจจะมี challenge เข้ามาบ้างนะคะ หรืออาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ ตามนั้นเลย ต่อไปคนวันศุกร์นะฮะ คนวันศุกร์สามใบ โอ้คนศุกร์คนวันศุกร์มากระเหรียญจริงๆนะ ดวงเขาเนี่ยนะคะ ต่อไปสามเหรียญแล้วก็สิบถ้วยนะคะ ปังไม่ไหวนะคะ ต่อไป แล้วก็ราชินีถือถ้วยนะคะ เขาบอกว่า คนวันศุกร์เนี่ยนะคะวันนี้จะมีลาภผลกำไรถ้าเป็นคนค้าขายก็จะค้าขายดีมีกำไรกำไรนะคะนะอาอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือให้ความราบรื่นกับผลประโยชน์ของคุณในวันนี้นะคะนะหรือมีตัวกลางตัวชักนำตัวนำพานะคะนะ ใครอยากเซ็นเอกสารอะไรก็จะได้เซ็นได้พรูฟนะคะวันนี้นะนะคะมีสิบถ้วยนะคะบ้านช่องห้องหอบริวารดีนะคะมีความอบอุ่นแน่นแฟนทีมงานนุ้ยเลี้ยงนะคะก็มีความรักใคร่กลมเกลียว <laughs> นะคะอ่าแล้วก็อาจจะมี ผู้ใหญ่คอยให้กำลังใจให้ความจริงใจให้คำปรึกษาแล้วก็คอยหาข้าวหาปลาหาหยูกหายาให้รับประทานนะคะนะเป็นคนที่ไม่มีอะไรมากแต่รักคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนั้นเลยขอไพ่ทักพิเศษค่ะ ดูสิมี The Star มาอีกในวันนี้นะต้องยกให้คนวันจันทร์กับวันศุกร์จริงๆนะปังปุริเย่นะคะอ่าวันศุกร์เนี่ยก็มี The Star มาด้วยเขาบอกวันนี้ทำอะไรพยายามทำด้วยสองมือของตัวเองนะคะไม่ต้องไหว้วานใครแล้วมันจะดีกับคุณมากๆเลย feedback เลิศนะ feedback เลิศมันจะสุขสมหวังจะแล้วก็จะสำเร็จจากสองมือของคุณนะคะไม่ต้องไปไหว้วานใครนะนะคะต่อไปคนวันเสาร์นะคะ โอ้ยคุณคุณคุณพระคนวันเสาร์ก็สิบเหรียญนะว่าไม่ได้ อ่า แล้วก็ <coughs> High Priestess นะคะแล้วก็ Lover นะ อ่าเขาบอกว่าวันนี้นะ คนวันเสาร์นะคะอาจมีเรื่องของโชคลาภเงินทองเข้ากระเป๋านะคะหรือว่าทีมงานบริวารดีนะคะนะหรือราบได้ราบจากสัตว์สองเท้าสี่เท้านะคะนะบางคนวันนี้นะต้องระวังเรื่องของสภาวะอารมณ์ขึ้นขึ้นล่องล่องหน่อยนะคะดีก็ดีใจหายร้ายก็วินวินปิ๊ปปี้ปิ๊ปปี้เนาะไม่ก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ปิ๊ปปี้เป็นยังไงเนาะเออนะคะนะวันนี้นะอาจจะมีเวลาใช้กับ คู่รักนะคะหรือคู่หุ้นส่วน partner นะคะคู่มิตรต่างๆนะคะเป็นพิเศษนะคะบางคนอาจอาจได้เซ็นเอกสารสัญญาเนาะนะคะบางคนอาจได้เริ่มต้นกิจการงานใหม่ๆนะคะบางคนอัญเชิญเทวรูปนะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบริษัทในวันนี้นะคะนะมีการบางคนมีการเฉลิมฉลองกันที่บริษัทอาจจะเปิดอ่าเป็นวันเรียกว่าอะไรวันครบรอบวันทำบุญอะไรอย่างนี้ก็ได้ที่บริษัทหรือว่าเปิดกิจการใหม่ก็ได้นะคะนะวันนี้ก็จะมีเรื่องราวดีๆนะคะระวังเรื่องของสภาวะอารมณ์นิดนึงนะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่านะคะ วันนี้นะคุณถ้าคุณมีการจัดโต๊ะจัดเก้าอี้จัดงานจัดบ้านใหม่หรือว่าจัดที่ทำงานใหม่ หลังจากนี้มันจะดีนะคะเปลี่ยนฮวงจุ้ยเนาะมันจะเกิดพลังงานดีๆนะคะนะตามนั้นเลยนะคะวันนี้ก็ให้อ่าถ้าถ้ามีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ถวายเป็นน้ำนะคะตามนั้นเลย จบแล้วเจ็ดวันเกิดนะเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ